อุ้ยเป็นยวงเลย หอยนาจ้ะ อืม สวัสดีจ้า กินกับอัง channel จ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อังได้ตำซั่วกินกับบักหอยนาจ้ะพี่น้องจ้าได้ส้มผักมานำพี่มาลาขี้นกคือเก่ามาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่เว้าหลายน้ำลายแตก ต้มบักหอยนาจ้ะพี่น้องจ้ากินกับตำซั่ว อุ้ยเป็นยวงเลย หอยนาจ้ะ ตาแซ่บเนาะ ตำซั่วก็ หอมหอมตำเองจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆแล้วอ่ะ อืม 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 พันกัน อืม ได้ผักขะแยงมาหน่อยหนึ่ง ตำเองจ้ะพี่น้องจ้ะใส่บักกอก อืม หอยนา หอยนาแท้ๆจ้ะอืม พันใส่กัน ส้มผัก อืม เรียกตัวหวาน อืม ใช่ครับตำซั่ว จึง เข้ากันครับ ผักกระแง่งเข้ากันแห้งครับ ตำซั่วตำบักหุ่ง อืม อืม กินได้เหมือนได้จ้ะพี่น้องจ้า คันแม่นหอยน่ะ อืม สุดยอด อืม อ่ะ หลุดไหม หวานกรอบ อืม ออกมาเป็นยวงเป็นยวง พี่น้องเอิ้นหยังมันจ้ะ กินได้ บ่ขมจ้ะพี่น้องจ้ะ กินได้หมดเลย อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม